ที่จะดูที่สุกกัน
โอ้ กิน อร่อยดีของธรรมชาติ ค่ะสาวลินกับสิจ้าจี้จุ๋ยไปกับพี่น้องตลอดทางแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ของเต็มรถอาญะค่ะพุ่นน่ะ ค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่น้อสาวลินก็สิเริ่มปั่นแล้วค่ะ อือ อ่า ถือกล่องดีๆก่อนค่ะ โอ้ เธอเธอไปก่อนฉันเลย เธอไปก่อนฉันเลย โอ้ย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  อ่าฉันฉันขับมือเดียวไปพี่น้องไป เมื่อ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  อ่าพี่น้องมึงที่ รถสาวลิน เห็นปะ กำลังไปหันมอเตอร์ไซค์ ไปไป ไป ยาเต็มรถเสบียงเต็มรถพี่น้องคะ โอ้โอ้ ลบสันแน่ลบสันแน่โอ้ยอย่ามาไก่สัน สันมือเดียวโอ้โอ้โอ้ตายตายลูกข่อยสิได้กินบ่นี่เดี๋ยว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 โอ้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  โอ้โอ้ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวของลูก อืมอืมอืม จอดเดี๋ยวก่อน ก๋วยเตี๋ยวมันเหี่ยลง โอ้ย อืม เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเหี่ยกันเหี่ยในถุงนี่แหละมันจังจะได้กิน ไปต่อไม่รอแล้วนะ อึบ อึบ โอ้โอ้โอ้ ลบฉันแน่เด้อพี่น้องนี่โดนฉันแน่ทั้งว่ายาทั้งว่าเสบียง อ่ะพี่น้อง เห็นฉันบ่ อ้าวสามแยกวัดใจปืดบาดปืดบาดเออพี่น้องสามแยกวัดใจพุ่นน่ะของฉันนะโอนโตนเอ็น